เทียมนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสดจากรถพุ่มพวง ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสดผลไม้สดนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะพรุ่งนี้เช้าออกตีห้าครึ่งออกจากบ้าน ถ้าทันตีห้าก็ออกตีห้า ถึงไม่ทันก็ตีห้าครึ่งอย่างสาย ถ้างั้นก็ไม่หมดค่ะของ ต้องไปแต่เช้า จะได้ทันลูกค้า ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสดผลไม้สด ตรงนี้ผักสด ผลไม้สดยังไปไม่ถึง คลิปยายก็มีแต่ผักละพี่น้องยายจำลองผักสด ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสดจากรถพุ่มพวง มีหลายอันหลายอย่างจ้า เดินมาหาผลไม้ก่อน มีแตงโมนะคะ มีแตงโมน้ำผึ้ง ตรงนี้เป็นแตงโมน้ำผึ้งนะคะ มีแตงโมแดงข้างในแดง มีไทม์อัพกับสัญญา